สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ ChatGPT กับ BOTNOI Voice ใน Google Sheet นะครับ อันดับที่ หนึ่ง ให้ไปที่ไฟล์ แล้วก็กด Make Copy ครับ เพื่อสร้าง Copy ของเราขึ้นมา รอสักครู่นะครับ จะมีแท็บขึ้นมาครับมีแท็บขึ้นมา ChatGPT และ BOTNOI Voice กดเข้าไปครับ กดที่ ChatGPT ก่อน กด Accept นะครับ กด Allow แล้วก็กดที่ปุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ รอสักครู่ จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราใส่พวก Token Credential นะครับ เราก็ต้องไปหาที่ OpenAI นะครับ ก็กดที่ เอ พี ไอ ครับ เพราะเราต้องการ Credential ไปที่ View เอ พี ไอ Keys แล้วก็สร้างโทเค็นใหม่ขึ้นมา ตั้งชื่อโทเค็นของเรา เราจะได้โทเค็นแล้วเราก็เอาโทเค็นเนี่ยไปแปะตรง Google Sheet จากนั้นก็เลือกโมเดลครับ มีหลายโมเดลให้เราเลือก ให้ไปที่ completion ก็ได้ครับ แล้วก็ดูมี text DaVinci นะครับ แต่ใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าลอง text DaVinci นี้ Max token คือความยาวของคำตอบ เราอยากจะให้มันยาวเท่าไหร่ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเสร็จเรียบร้อยสำหรับ ChatGPT ต่อไป BOTNOI Voice BOTNOI Voice เป็น Service ที่ทำให้มันอ่านออกเสียงได้ครับ ก็จะมี credentials เหมือนกัน เข้าไปที่เว็บของ BOTNOI Voice นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แท็บนักพัฒนา ก็จะมี credentials หรือ token เหมือนกัน ก็เอาไปแปะ แล้วก็เลือกเสียงเลือกระดับความดัง เรียบร้อยในขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นตอนที่ สอง ก็คือเราจะต้องสร้าง trigger เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงใน Google Sheet นะครับ ก็ไปที่ App Script นะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มนาฬิกาครับด้านซ้ายนะครับ แล้วเราก็เลือก on edit ChatGPT แล้วก็ on edit กด save แล้วเราก็จะสร้าง trigger อันที่ สอง ก็คือตัว BOTNOI Voice ครับ ก็เลือก On edit botnoi voice on edit อธิบายก็คือเมื่อมีการ edit ข้อความใน Google Sheet นะครับ ฟังก์ชันในการเรียก เอ พี ไอ ของ ChatGPT กับ BOTNOI Voice ก็จะถูกเรียกขึ้นมานะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย เราลองทดสอบดู Hi, how are you? ครับ อ่ะ I'm doing well, thank you. How about you? นะครับ แล้วเราก็เอาคำตอบที่ได้จาก ChatGPT ไปสร้างเป็นเสียงต่อนะครับ อ่ะ เราก็ได้เสียงออกมา อ่ะ ลองอีกประโยคนึง ข้าวขาหมูมีกี่แคลอรี่แล้วกัน รอสักครู่ ChatGPT ก็หาคำตอบให้เราอยู่นะครับ ข้าวขาหมูมีประมาณ ห้าร้อย กว่าแคลอรี่นะครับ แล้วเราก็เอาไปสร้างเป็นเสียง ลองทดสอบฟังเสียงว่าเสียงออกไหม เสียงออกนะครับ
I'm doing well, thank you. How about you? ข้าวขาหมูมีประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ แคลอรี่ต่อถ้วยน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม
แล้วถ้าเราอยากจะลองเปลี่ยนเสียงดู วันนี้ไปไหนดี แล้วก็ไปที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกเสียงอื่น สมมติเราเลือกเสียงคุณอลันแล้วกัน
วันนี้ไปไหนดี
วันนี้
ไปไหนดี
โอเคครับ ก็น่าจะสะดวกกับคนที่ตัดต่อคลิปวิดีโอทำสื่อการเรียนการสอนนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ